จะหาให้ใครถ่ายรูปให้ดีนะ อืมทำไงดีนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่งาน <laughs> โอเคอ่า เราจะเซลฟี่แบบนี้ ไม่ได้มุมนั้นเลยเหรอ เขาจะมองใช่ไหมไม่มีใครมองหรอกวันนี้นี่ดิ วันนี้นี่ดิ เราจะ วันนี้นี่ดิเราจะมาถ่ายเอ่อ vlog กันนะคะแต่ว่า อืมถ่ายกันอะไรดี อยากหาคนถ่ายรูปไหม ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลยอ่ะ เออ ถ้ากูให้พวกเขาถ่ายรูปให้เขาจะทำให้เราไหม แต่กล้องฉันก็มืดเกินอะเนาะ ประมาณนี้ก็ยังมอง ซึบ แต่รูปมันไม่ได้สวยหรอกแต่ว่าเฮ้ยฉันต้องหาคนถ่ายรูปให้อ่ะไม่งั้นฉันต้องตายแน่เลย ฮะ นี่หาวอ่า <laughs> อ่า can you like okay thank you.